สวัสดีค่ะ ตุ๊กค่ะ จากช่อง Toyota Khonkaen by Took นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ตุ๊กมีรถคันนี้เลยค่ะ ด้านหลังตุ๊กนะคะ ตุ๊กอยู่กับ Yaris X Urban ค่ะ คันนี้เป็นสีขาวมุกหลังคาดำค่ะ สังเกตด้านหลังนะคะ หลายๆ คนอยากชมตัวจริงกันแล้วนะคะ ว่าเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ
ก่อนที่ตุ๊กจะพาไปชมรถตัวจริงนะคะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับเขากันก่อนค่ะสำหรับรุ่นพิเศษที่เพิ่มเข้ามาใน Yaris รุ่นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ก็คือรุ่น Sport X แล้วก็ Sport Premium X นะคะ เป็นรุ่นที่มีหลังคาดำมาแล้วทั้งสองรุ่นนะคะ และสองรุ่นนี้สามารถนำไปติดตั้งในส่วนของชุดอุปกรณ์ตกแต่งพิเศษ สไตล์ Crossover รุ่นใหม่ ที่มีเพิ่มในส่วนของชุดแต่ง X Urban รอบคันซึ่งจะมีในเฉพาะสองรุ่นนี้เท่านั้นค่ะ ส่วนราคามาตรฐานของรุ่น Sport X นะคะ อยู่ที่ หกแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาท และในส่วนของรุ่น Sport Premium X ราคามาตรฐานอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นสี่พัน บาท ถ้าเป็นสีขาวมุก อย่าลืมบวกราคาเพิ่มขึ้นอีก เจ็ดพัน บาทนะคะ หากต้องการนำไปติดตั้งอุปกรณ์ตกแต่งพิเศษรุ่น X Urban นะคะ ก็ราคาต้องบวกเพิ่มจากราคามาตรฐานอยู่ที่ สี่หมื่นสี่พันหกร้อย บาทค่ะ สำหรับสีของรุ่น X Urban นะคะ มีให้เลือกทั้งหมดอยู่ สาม สีค่ะ ก็คือสีขาวมุกหลังคาดำ สีแดงหลังคาดำ แล้วก็สีใหม่ที่เพิ่มเข้ามาเฉพาะรุ่นนี้เลย ก็คือสีเทาหลังคาดำค่ะ ส่วนอุปกรณ์ชุดตกแต่งรุ่น X Urban ก็จะมีในส่วนของสเกิร์ตด้านหน้า ด้านข้าง ชุดตกแต่งข้างประตู ชุดตกแต่งซุ้มล้อ ล้ออัลลอยนะคะ ซึ่งขนาดล้อปกติจะอยู่ที่ สิบห้า นิ้วค่ะ ถ้าเป็นรุ่น X Urban นะคะ ก็จะได้ล้ออัลลอยขอบ สิบหก นิ้ว ลายพิเศษ ซีรีส์ยางอยู่ที่ หนึ่งเก้าห้าทับห้าสิบ อาร์ สิบหก ค่ะ ส่วนตรงดุมล้อที่เราสังเกตเห็นจะมีตัวอักษรคำว่า X นะคะ เป็นสัญลักษณ์พิเศษของ X Urban เฉพาะตัวรุ่นนี้เลยค่ะ ส่วนตัวโช้คอัพนะคะ แล้วก็สปริงสูงขึ้น สามสิบ มิลลิเมตรค่ะ หรือ สาม เซนติเมตร ช่วยให้ในเรื่องของตัวรถมีความสูงที่เพิ่มขึ้น ส่วนด้านหลังนะคะ นอกจากสเกิร์ตแล้วก็จะมีส่วนของสัญลักษณ์ X-Urban อยู่ตรงฝาท้ายรถเพิ่มเข้ามาให้นะคะ ดูในส่วนของภายในของตัวรถทั้งรุ่น Sport X แล้วก็ Sport Premium X นะคะ เบาะนั่งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง สี Terra Rossa เป็นสีแดงตัดกับสีดำค่ะ ทั้งตัวเบาะแล้วก็ตัวพวงมาลัยนะคะ ส่วนตัวเบาะแล้วก็พวงมาลัยก็คือเป็นแบบทูโทน วัสดุตกแต่งแผงประตูนะคะ แล้วก็กล่องเก็บของตรงกลาง ตกแต่งด้วยด้ายสีเทาค่ะ ในส่วนของอุปกรณ์ความปลอดภัยนะคะ ได้มาในระดับพรีเมียมนะคะ เสริมความปลอดภัยต่างๆ ครบครันในรถคันนี้คันเดียวเลย เรียกได้ว่าตอบโจทย์คนที่ชอบรถเล็ก ทรงอเนกประสงค์ ห้า ประตู และยังมีความสปอร์ต สิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน อุปกรณ์ความปลอดภัยระดับพรีเมียม และยังโดดเด่นไม่ซ้ำใครค่ะ ด้วยภาพลักษณ์ที่โดดเด่นสไตล์สปอร์ต ต้องคันนี้เลยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ Yaris X Urban คันนี้นะคะ สีขาวมุกหลังคาดำพร้อมกับชุดแต่งอุปกรณ์พิเศษนะคะ ที่ตุ๊กได้นำเสนอไปแล้วนะคะ มีจอดโชว์ที่โชว์รูม Toyota ขอนแก่นสำนักงานใหญ่นะคะ ท่านใดที่สนใจอยากชมตัวจริงว่ามันเป็นแบบไหนยังไง เชิญที่โชว์รูมได้นะคะ ของเราจะได้ชมกับรถตัวจริงที่มีจอดโชว์บนโชว์รูมนี้ค่ะสำหรับคลิปถัดไปนะคะ ตุ๊กจะพาไปชมรุ่นไหนยังไง อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กด subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ